สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดู M6040 นะครับ ตัวใหม่นะฮะ เพิ่งออกมาได้ ไม่กี่วันนะครับ ตอนนี้น่าจะได้ 5 ชั่วโมงแล้วนะครับ เสียงเงียบๆนะ เสียงเทอร์โบฟิตๆ ตอนนี้ก็ปรับพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็จะลง พืชสวนนะครับ นะครับ ไม่สูงนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ อยู่ที่พอเหมาะพอควรนะครับ 6040 เป็นรุ่นที่มีเทอร์โบนะครับ หลายท่านก็เคยเล่นมาแล้วนะฮะเคยจับมาแล้วก็จะ รู้นะครับ มันจะ ระบบจะช้านะครับหน่อยไม่ใช่เหมือนเกียร์ shuttle ของ4957 นะครับ จะไม่ใช่เกียร์เหมือนกันกับเขา จะเป็นเกียร์รุ่น M5000 นะครับ แล้วก็ M4534 รุ่นนั้นนะฮะ ตัวนี้จะเป็นยุคเก่าหน่อยนะครับ แต่ว่าความเหนียวความอึดก็ยกให้เขาเลยครับ M6040 นะครับ นะครับให้ดูกันยาวๆครับ ว่าเขาจะทำอะไรบ้าง เสียงเทอร์โบครับ ฟีดเลย วันนี้ก็ติดตัวชักล่องมันนะครับวันนี้ก็น่าจะชักล่องปลูก แตงกวานะครับถั่วฝักยาวนะครับตรงนี้นะครับ ช่วงนี้แล้งนะครับ ก็ต้อง ทำใจครับเกษตรกรอยู่ใต้ฟ้า แต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีปรับเปลี่ยนนะครับ ถ้าแรงเราก็หาวิธีครับเจาะบาดาลนะฮะ เกษตรก็ต้องรู้เท่าทัน ธรรมชาตินะครับ นะครับหน้าโหดนะครับ อ้วนๆจำม่ำนะครับ เป็นตระกูล M นะครับ อันนี้ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ รุ่นนี้ จะเป็นรอบช้านะครับแต่ว่าเรื่องแรงเรื่องอึดนี้สุดยอดจริงๆครับ ดูลักษณะก็จะเป็นเหมือนคล้ายฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดตัวเก่านะครับ เหมือนแบบความอึดจะสูสีกับเขานะครับ โอเคครับผมชมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้ว เนี่ยได้พื้นที่เสร็จแล้วนะครับ ลงเสียงฟิตๆหน่อย โอเคครับผม